กดติดตามกดกระดิ่งกดคนละหนึ่ง Like อัปเดตข่าวแมนยูทุกวัน วารานแอบหวังผีปิดดีลก่อนกลับไปซ้อมมาดริด ราฟาเอล วาราน ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศส ต้องการให้การเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จก่อนถึงกำหนดกลับไปรายงานตัวกับเรอัลมาดริด อาร์ส สื่อสเปน รายงานว่าวาราน มีกำหนดมารายงานตัวฝึกซ้อมกับเรอัลมาดริดในช่วงปลายสัปดาห์นี้ ดังนั้นเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศส จึงหวังว่าแมนยูจะตกลงซื้อขายได้ก่อนที่ตนเองจะเดินทางกลับกรุงมาดริด อย่างไรก็ตามความปรารถนาดังกล่าวของวาราน ดูทำท่าว่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะการเจรจาค่าตัวระหว่างแมนยูกับเรอัลมาดริดกำลังต่อรองกันแบบไม่เร่งรีบ เนื่องจากราชันชุดขาวเรียกค่าตัวถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ขณะที่ผีแดงต้องการจบที่ตัวเลข สี่สิบสาม ล้านปอนด์ สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาไม่ถึงหนึ่งปีแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวที่เชี่ยวชาญเรื่องตลาดซื้อขาย ระบุว่าวารานและเอเย่นต์ส่วนตัว ได้แจ้งเรื่องกับเรอัลมาดริดแล้วว่าต้องการความท้าทายใหม่ในเวทีพรีเมียร์ลีก และต้องเป็นแมนยูที่ตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น แม้มีเชลซีให้ความสนใจด้วยก็ตามแรนเปิดประตูต้อนรับผีตั้งโต๊ะคุยค่าตัวคามาวิงก้าแรนมีความยินดีที่จะเปิดการเจรจากับแมนยูเรื่องการขายเอดูอาโดคามาวิงก้ากองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี เพราะสัญญาที่เข้าสู่ สิบสอง เดือนสุดท้าย อี เอส พี เอ็น สื่อดังรายงานว่านิโคล่าโอเวกประธานสโมสรแรน ไม่ปิดบังความต้องการที่จะเปิดการเจรจาขายกามาวิงก้าให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ให้ความสนใจ หนึ่งในทีมที่มีข่าวด้วยตอนนี้คือแมนยู เหตุผลที่โอเวกต้องการเจรจาขายคามาวิงก้าเป็นเพราะสัญญาของกองกลางวัย สิบแปด ปี กำลังเดินเข้าสู่ปีสุดท้าย หลังจากสโมสรไม่ประสบความสำเร็จ ในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามในการโน้มน้าวใจให้นักเตะเซ็นสัญญาอยู่ต่อ ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวผู้เชี่ยวชาญเรื่องตลาดซื้อขายยุคปัจจุบัน คาดการณ์ว่าค่าตัวของกามาวิงก้าอาจลดลงมาเหลือแค่ สามสิบ ล้านยูโร ด้วยเหตุผลเรื่องอายุสัญญาที่เหลือไม่ถึง สิบสอง เดือนสุดท้ายแล้ว อย่างไรก็ตามแรนยังคงพยายามอย่างถึงที่สุด ที่จะเรียกค่าตัวกองกลางวัย สิบแปด ปีให้ได้มากที่สุด หากมีความชัดเจนว่านักเตะไม่ต่อสัญญาใหม่แน่นอน ผีสรุปขายป็อกบาให้เปแอสเซ สี่สิบสาม ล้านปอนด์จบใน หก วีค สโมสรแมนยูไนเต็ดถูกกดดันให้ต้องขายปอป็อกบา กองกลางจอมสร้างสีสันให้แล้วเสร็จภายใน หก สัปดาห์จากนี้ หลังจากมีความสนใจอย่างจริงจังจากปารีสแซงต์แชร์แมง รายงานจากเมลออนไลน์ อ้างว่าทางซูเปอร์เอเย่นมิโนไรโอล่าได้ถกรายละเอียดส่วนตัวของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีแล้ว โดยคาดว่าสนนราคาที่ปีศาจแดง ยอมขายแข้งแชมป์โลกจะถูกกว่าตอนที่ซื้อมาจากยูเวนตุสเรท แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบหก บ็อกบาเหลือสัญญาปีสุดท้าย รับค่าเหนื่อย สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ฐานะผีแดง โดยแสดงเจตว่าไม่สนใจเซ็นฉบับใหม่เพิ่มเติม นั่นหมายความว่าทีมต้องขายทิ้งให้จบก่อนเส้นตาย สามสิบเอ็ด สิงหาคม ตลาดซัมเมอร์ปิดตัว ดีกว่าเสียฟรีหลัง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง สนนราคาที่ เปแอสเซ ตั้งใจมารับบล็อกบาร์ คือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ พร้อมศักยภาพจ่ายค่าจ้างตามที่ถูกร้องขอ เพียงแต่เวลานี้ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นยังมีความสนใจจากทางยูเวนตุสแห่งเซเรียอาอิตาลี และเรอัลมาดริดมหาอำนาจลาลิกาสเปน ป็อกบาอยู่ระหว่างพักร้อนที่ฟลอริดาประเทศสหรัฐ มีกำหนดกลับมารายงานตัวพรีซีซั่นราวสัปดาห์หน้า มันยังไม่มีการยื่นเสนอให้ต่อเพิ่มอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ตัวเองก็ยังคงเป็นนักเตะแมนยู กองกลางแชมป์โลกให้สัมภาษณ์เมื่อต้นเดือน หากปอบ็อกบาย้ายออก ผู้จัดการทีมโอเลกุนนาโซชาไม่เดือดร้อน เพราะซื้อดอนนี่ฟานเดอเบกคอยท่าตั้งแต่ปีก่อน หรือมีชื่อตัวแทนในตลาดอีกหลายคน ทั้งดิแคนไรท์ เอดูอาโดคามาวิงกา หรือซาอูยีเกส อินเตอร์พร้อมเหมาสอง ยอมรับสนซิลฟูลแบ็กอาร์เซนอลและแมนยูร่วมทัพ เปเป้มารอตต้า ซี อี โอ ของอินเตอร์มิลาน แชมป์เกาโซเซเรียอา ออกมายอมรับว่าสโมสร กำลังต้องการเสริมทัพในแดนหลัง โดยมีชื่อของสองกองหลังพรีเมียร์ลีก อย่างเอ็กตอร์เบยาริน มาจากอาร์เซนอล และอเล็กเตเลส ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยู่ในลิสต์ด้วย ตามรายงานจากสกายอิตาเลีย แบ็คขวาของทีมปืนโต กำลังตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจ้าตัวเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับคาลัมแชมเบอร์ ไปในช่วงท้ายของซีซั่นก่อน ในขณะที่เตเลสได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างจำกัด โดยเขาเพิ่งย้ายมาจากปอร์โต้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ต้องตกเป็นตัวสำรองของลุคชอ ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งซีซั่น อินเตอร์ซึ่งกำลังต้องการเสริมทัพในเกมรับ โดยพวกเขาตั้งเป้าหมายคว้านักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นอันดับแรก หลังจากที่เพิ่งปล่อยอัสลาฟฮาคิมีให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง ไปด้วยราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์และมองว่าเบยารินคือเป้าหมายอันดับหนึ่งในตลาดซื้อขายครั้งนี้ โดยมารอตต้าได้กล่าวถึงเรื่องนี้เพียงสั้นๆว่า ชื่อของเขาถูกพวกคุณพูดถึง เขาอยู่ในความสนใจของเรา แต่เราคงจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น เพราะเขาไม่ใช่นักเตะของเรา นอกจากนี้ ซี อี โอ ของทีมงูใหญ่ ยังพูดถึงข่าวกับอเล็กซ์เตเลสว่า ผมจะไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ใดๆ แต่ในเวลานี้เราให้ความสำคัญกับการประเมินทุกโอกาสที่จะเป็นไปได้ โดยจะไม่ปิดกั้นโอกาสใดโอกาสหนึ่งอย่างแน่นอน ผีใจจดจอรอตรวจชอที่ซี่โครงร้าวจากศึกยูโร แมนยูเฝ้ารอที่จะตรวจร่างกายของลุคชอ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษอย่างเต็มที่ หลังมีการเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บในรอบน็อกเอาท์ยูโร สองพันยี่สิบ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าชอประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ ถึงขั้นกระดูกซี่โครงร้าวมาตั้งแต่เกมยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่อังกฤษเอาชนะเยอรมัน สองต่อศูนย์ หลังจากนั้นแบ็กซ้ายจากแมนยูก็สวมหัวใจนักสู้กัดฟันลงสนามเรื่อยมาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ เวลานี้ชออยู่ในช่วงพักร้อน ที่มีกำหนดกลับมารายงานตัวกับแมนยูเป็นชุดสุดท้าย เพราะอังกฤษเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่โอเลกุน่าโซชาเฮดโค้ชผีแดง หวังว่านักเตะจะกลับมาที่แคริงตันโดยเร็วที่สุด เพื่อเข้ารับการสแกน และให้ทีมแพทย์ของสโมสรตรวจอาการบาดเจ็บ ประเมินสภาพความฟิตของร่างกาย ทางนี้ชอกำลังใช้ช่วงเวลาพักร้อน อยู่ที่เกาะมิโคนอส ประเทศกรีซ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษ ดิแคนไรท์ ไคลวอลเกอร์ เมสันเมาท์ เบนชีเวล แจ็คกิลิต คาวินฟิลิป และเบนไวท์